สุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมตตาในท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหิน ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งนี้ ได้น้อมเกณฑ์เวรถวายเวลา เพื่ออาตมาภาพน้อมนำเอารายการนี้ มาอู้มาจ๋าอธิบาย เพิ่มเติมเพื่อญาติโยมได้ยินได้ฟัง แล้วก็จะได้เป็นประทีปธรรมนำชีวิต ธรรมะสู่ดวงใจ ธรรมะสู่ดวงใจ ธรรมะ สู่ดวงจิต จิตกับกายร่วมกันเป็นหนึ่ง ค่ำคืนของวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ล่าช้ากว่าปกติไปหน่อยหนึ่ง เนื่องโดยตังสถานีวิทยุ ถ่ายทอดสด เกี่ยวกับการเสวนา ของครูบาอาจารย์อันประกอบไปด้วยพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระครูโสภณปริยัติ ท่านเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดวสิงห์ ท่านนายแพทย์ที่มีความชำนิชำนาญ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ท่านพระคีลานุปถาก ของอำเภอสันป่าตอง ได้ไปร่วมเสวนากันตั้งแต่ 6 โมงเกิ่ง ถึงทุ่มเกิ่ง ทีแรกอาตมาภาพก็คงจะไม่ได้ออก เพราะว่าเปิ้นขอเวลา พอดีท่านพระครูถวายเวลาว่า ท่านมหานิมนต์ทุ่มเกิ่งถึง 2 ทุ่ม เฮาก็ว่าได้เลยเนาะ ก็จะเอาธรรมะ ตี้เป๋นอรรถธรรมเกี่ยวกับ เรื่องก๋านทำบุญในทางพระพุทธศาสนาช่วงนี้เนาะ ตะกี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเจิญร่วมทำบุญเป๋นเจ้าภาพ แผงโซลาร์เซลล์เนาะ แผงโซลาร์เซลล์ จ๋ำนวน 10 ชุด เพื่อจะเอาติดในวัดช้างก๊ำ เป๋นก๋านลด ก้าน้ำก้าไฟลง เพราะว่าเดือน 3,500 4,000 มันก็หนัก เพราะว่าอาตมาภาพก็บ่ได้ใจ๊เงินวัดเนาะ ใจ๊เงินจากก๋านญาติโยมมาทำบุญ ปู๋จาเตียนสืบชะต๋าเนาะ ทำหั้นทำนี่เนาะ เปิ้นฮอมมาตางวิทยุพ่องเอกอะ เก็บหอมรอมริบกั๋นไว้เดือน 5,000 5,000 ตั้งงบไว้เนาะ เน็ตก้ามหยังก้า ก้าน้ำก้าไฟ จิปาถะเดือนละ 10,000 เนาะ ก็จัดต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บ โยมปี้เชียงใหม่จ้วยมาพ่อง โยมแม่นั้นแม่นี้ฮอมหั้นฮอมนี่พ่องเอกอะ ก็เก็บหอมรอมริบ ก็เลยว่า เออ อู้กั๋นตุ๊เจ้าในวัดว่า ติดโซลาร์เซลล์ถ้าจะดีเนาะ ชุดก็ประมาณพันน้อยๆ เนาะ 900 ถึง 1,100 นะ เพราะว่าราคาย่อมๆ ขนาดก๋าง บ่แปงเกินไป บ่ถูกเกินไป ของถูกก็บ่ใจ้ว่าดี ของแปงก็บ่ใจ้ว่าดี คือมันขนาดก๋าง คำสอนของพระพุทธเจ้าเปิ้นยังว่ามัชฌิมาปฏิปทานะ อันนี้ก็เลยว่าฮ้องช่างมาอู้ว่า ก่อนเข้าพรรษาเนี่ย ตุ๊ปี้จะประชาสัมพันธ์ทางวิทยุ ถ้าเปิ้นฮอมก็จะฮอม บ่ฮอมก็ตื้อกั๋นละก็ปั๋นปอนซ้าย ปั๋นปอนซ้ายก็บ่เฮ้ยนะไว้นะ ศาลาเปิ้นก็มาผ่อต๋ามจุดต่างๆ ก็ได้ผอยจัด ก็เขาจะได้คิดค่าตะ ค่าติดก็จุดละ 200 เนาะ เพราะมันขึ้น มันเลย 10 เมตรหมดอะ ตี้นะ ตี้เฮาจะติดนี่นะ ขึ้นสูงขึ้นหยังใจ๊เกิน ปีนป่ายขึ้นไปก็ถือว่าจะได้ใจ๊สิ่งเหล่านี้ วันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ว่าใผจะเป๋นเจ้าภาพชุดตี้ 1 โยมแม่นิด แม่เฮียะ หนึ่งชุดเนาะ โยมชุดตี้ 2 โยมระวิวรรณ ศรีวิชัย สารภี หนึ่งชุด เป๋นชุดตี้ 2 โยมแม่อัน โยมแม่ศรีธร 500 บาทเนาะ ศรีธร ศรีวิชัย อันนี้เปิ้นอยู่บ้านศรีดอนใจเนาะ และโยมปี้เชียงใหม่หนึ่ง โยมปี้เชียงใหม่หนึ่งชุด โยมนิดหนึ่งชุด โยมระวิวรรณหนึ่งชุด โยมนงคานหนึ่งชุด โยมแม่นิดนี่เปิ้นอาจจะฮอมต๋ามตี้เปิ้นฮอมได้กะว่า 500 เนาะ 500 ก็จะได้ 1,000 เนาะ แล้วก็อย่างตี้โยมแม่ โยมนงคานแสงภาพ โยมปี้เชียงใหม่หนึ่งชุด ระวิวรรณหนึ่งชุด นงคานหนึ่งชุด โยมแม่บุญนำหนึ่งชุด ก็บ่าเดี่ยวนี้ก็เหลือห้าชุดนะ เหลือห้าชุด เปิ้นอู้กั๋น เปิ้นโทรศัพท์กั๋นมาตะกี้ หลังจากจบรายการช่วง 6 โมง อันนี้ก็ถือว่าเป๋นสิ่งตี้ดี เอาออกสตางค์ไปก่อนเน่อ แม่จะได้สตางค์ประมาณสิ้นเดือน ก็สิ้นเดือนก็สิ้นเดือน มันเป๋นอย่างนี้เนาะ ร้านเฮาก็อู้เปิ้นได้อยู่นะ ก็เลยยังแควนหน้อย ตี๋ตื้นขึ้นมาแล้วว่า อี้เนาะ ภาษาจาวบ้านน่ะนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ร่วมกั๋นได้ อี่แม่ก็ใค่ทำบุญกับต้านมหาอีกอะ อันนี้เปิ้นฮอมขึ้นมา ขออนุโมทนาโยมป้ออ้ายแม่แก้วลูนเนาะ ตี้ได้ถวายผักบุ้งนาเนาะ ผักกาดนา ผักจุ่มป๋านะ ป๋าบ้วงเนาะ ป๋าบ้วงเก็ม ป๋านิลเนาะ เห็ดเฟืองนะ พริกหนุ่ม พริกแด้เนี่ย จะได้จัดก๋านสัมมนาวันพูกแก จริงๆ วันนี้อาตมาภาพจะยำป๋าแห้งเลี้ยงศาลา มันซ้ำมาเนี่ย วันติ๊ดอะ โยมมาซ้ำขวายมาโยมยำจิ้นไก่เมืองมาแต่เหมาะเนี่ย ว่าเดือถือว่าเป็นลาบปาก <laughs> วันนี้นะ ก็ทำหันทำนี่ล้างพรมล้างอย่างวันนี้นะ ล้างพรมเพื่อจะได้เอาไป ปูชั้นพื้นเนาะ ต้อนรับญาติโยมตั้งโต๊ะหมู่โต๊ะยังกันในการที่จะใจ ต้อนรับญาติโยมที่จะมากินมาทาน ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเขาเนี่ยเปิดมาบ่มาบอกว่าสถานที่ต้องพร้อมนะ สำหรับกับข้าวก็ต้องพร้อมนะ มา10 คน20 คนก็เป็นหยังถือว่าเราทำตะเตรียมไว้เหมือนทุกปี ของยี่มันพอบาหันญาติโยมมันพอบาหัน เปิดมาก็มาแล้วมา เปิ้นเขาว่าตาลโล่นตาลโล่นนี่เนาะตาลโล่นตาลโล่น เพราะฉะนั้น โยมละวิวันเนาะสารนังเนาะร่วมอนุโมทนาเพิ่นฟังอยู่เนอะ อนุโมทนาตัวนะ เพราะฉะนั้นสิ่งละอันพลันกฐินก็เหมือนกันโยมเจ้าก็ปรึกษากับกรรมการว่า มันวิกฤตการณ์เป็นอย่างนี้ก็เลยว่าจะประชาสัมพันธ์ว่ากฐิน 2,564 กอง นะกองละ99 บาทนะ กองละ99 บาทที่แรกว่า200มันก็ มันก็จะแพงลงไปก็ พอได้สตางค์มันขาดประมาณ 200,000 ปลาย 300,000 เนี่ยนะ โยมมะลิเนาะวันนี้เพิ่นไปไหว้ครูบากา นึกว่าเพิ่นขายเพิ่นปูจาเอาไข่ไปปูจาพระ ไปปูจาครูบาไปไหว้ครูบาไงนะจะไปบิณฑบาตเอาอีกครับเนาะ เพราะฉะนั้น กฐิน 2,564 กองกองละ100หรือก็กองละ99 บาทเนาะลดลงละบ่ว่ากันเป็น200ละส่วนตารางเมตรนั่นก็ตารางเมตรเอา200เพราะว่าเขาก็บอกให้ได้สตางค์หลายแค่ได้ประมาณสัก 250,000 300,000 เนี่ยเพราะว่าจะได้เอามาต่อมุกหน้าให้มันแล้วอย่างนะ ช่วงอื่นๆก็คงจะถัวเฉลี่ยกันไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ก็เช่นเดียวกันอู้เรื่องของตาลเนาะ ของกินของตาลว่า เปิ้นบอกว่า มีทรัพย์มีกำลังก็ สละตาลทำบุญไป ตาลบริจาคไปเนาะ วันหนึ่งข้างหน้าเป็นของเฮา หากแม้นตระหนี่ถี่เหนียวบริจาคทรัพย์มาฮือตาลมาสร้างบารมีเก็บไว้ก็สะสมเอาไว้วันหน้าข้างหน้าก็ตกเป็นของเปิ้น หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแบ่งการทำบุญไว้10 ประการ 1 บุญสำเร็จโดยการบริจาคทานข้อนี้ฮู้กันดีแล้วว่าการฮื้อทานในทางที่สละของที่มีอยู่ 2 บุญด้วยการรักษาศีล 3 ด้วยการเจริญภาวนา 4 โดยสำเร็จโดยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน 5 ทำบุญด้วยการช่วยเหลือขวนขวาย 6 การทำบุญด้วยการอนุโมทนาด้วยการฮื้อส่วนบุญ บุญชนิดนี้คนเก่าคนแก่ทำเป็นประจำเปิ้นว่าโมทนาบุญเนาะ 7 บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญแม้ตนเองบ่ได้ประกอบแต่คนอื่นเพิ่นกินเพิ่นทานยกมือ10 นิ้วร่วมกับเพิ่น 8 บุญสำเร็จด้วยก๋านฟังธรรม ศึกษาธรรม อ่านหนังสือธรรมะ บรรยายธรรมเนาะ 9 บุญสำเร็จด้วยก๋านแสดงธรรม ก็อาตมาภาพและครูบาอาจ๋ารย์ทำกั๋นอยู่ 10 บุญสำเร็จด้วยความคิดเห็นตนเองในทางที่ชอบ อันนี้เป๋นส่วนนึ่งตี้นำมาเสนอหื้อญาติโยมสาธุชนนำไปคิดพิจารณาในก๋านตี้จะอยู่ในสังคมแห่งก๋านอยู่ร่วม ร่วมด้วยช่วยกั๋นในทางสังคม เพราะฉะนั้นเป๋นส่วนนึ่งตี้มีก๋านหื้อตาน และแถมประก๋านนึ่งญาติโยม ช่วงนี้วิกฤตก๋ารณ์โควิด เกิดตี้หั้นเกิดตี้นี่เนาะ เฮาก็พยายามหื้อกำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น เมื่อวันใดเนาะ ความท้อแท้ หมดก๋ำลังใจ๋ กึ๊ดว่าปัญหานั้นน่ะ มันหนักหน่วงเกินไป เกินกว่าจะฮับ และบ่ฮู้จะจัดก๋านกับปัญหาต่างๆ หื้อต้านลองผ่อไปรอบๆ เฮาว่า มีคนจ๋ำนวนมากมายตี้เขามีปัญหามากมายเหมือนๆ กับเฮา บางเตื้อปัญหาของเขาหนักกว่าเฮาแถม กว่าเฮาแถมร้อยเต้าปันเต้า บ่ใจ้มีแค่เฮาคนเดียวเนาะ ใจ้มีแค่เฮาคนเดียวตี้เจอปัญหา เป๋นหมอ เป๋นแพทย์ เป๋นพยาบาล เป๋นทหาร ตำรวจ เป๋นพระเจ้าพระสงฆ์ เป๋นผู้นำ ทุกคนต้องเพียงขอคำปลอบใจ๋หรือหื้อกำลังใจ๋ เพื่อตี้จะผ่านปัญหานั้นๆ ไปได้ หื้อเฮาหันไปผ่อรอบๆ ตั๋ว จะมีบางสิ่งตี้เวลาเฮาผ่อเผินๆ ก็บ่หันคุณค่าของมัน ถ้าถามว่าบางสิ่งตี้ว่าเนี่ยมันหมายถึงอะหยัง สิ่งนั้นก็หมายถึงรอยยิ้มนะ เสียงใค่หัว หรือเสียงหัวเราะ ตี้คนในโลกนี้มอบหื้อกั๋น มีเงื่อนไข หากเฮาพิจารณาผ่อหื้อดีๆ จะหันความงดงาม ตี้ซ่อนอยู่ของรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเหล่านั้น นั่นแหละคือกำลังใจ๋ชั้นเยี่ยม โดยบ่ต้องเอ่ยกำอู้มากมาย เพื่อหื้อกำลังใจ๋เฮาและต้านตังหลาย ครั้งสุดท้ายตี้เฮายิ้มและหัวเราะ มันเพื่ออะหยังกั๋น ทำไมเฮาต้องเอาตั๋วเองไปแขวนอยู่กับปัญหา ทำไมเฮาจึงบ่ลองผ่อว่ามันเป๋นแค่อุปสรรคตี้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันเป๋นแค่บทเรียนนึ่งตี้จะสอนหื้อเฮามีก๋ำลังใจ๋และมีพลังในก๋านต่อสู้กับปัญหา แถมปัญหาอีกนับพันตี้จะเข้ามา ในช่วงเวลาตี้ผ่านมาของชีวิต หลายคนคงจะผ่าน บทเรียนแห่งชีวิตมานับบ่ถ้วน บทเรียนแห่งความผิดหวัง บทเรียนแห่งความท้อแท้ บทเรียนแห่งความแพ้ชีวิต บทเรียนแห่งความสำเร็จ ว่าจะเป๋นบทเรียนใดๆ ก็ต๋าม ญาติโยมท่านผู้ฟัง เมื่อเฮาเกิดความผิดหวังท้อแท้ในชีวิต เฮาก็ต้องพยายามปรับใจ๋ วางใจ๋หื้อถูกด้วยวิธีก๋านกึ๊ด ตี้จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเฮาหื้อมีก๋ำลังใจ๋สู้ต่อไป ขอแนะนำอยู่สี่วิธีก๋าน ตี้กึ๊ดจะสร้างพลังใจ๋หื้อสู้ก็คือ นึ่ง กึ๊ดแบบตรงกั๋นข้ามกับความฮู้สึกในขณะนั้น เช่น ถ้าเฮาตุ๊กข์ก็เกิดสร้างสุข ก็กึ๊ดสร้างสุข ถ้าเฮาอยาก เฮาก็กึ๊ดแบบง่าย ถ้ายากก็กึ๊ดแบบง่าย ถ้าเกิดปัญหาก็กึ๊ดแก้ปัญหา นะ กึ๊ดแบบตรงกั๋นข้ามกับความฮู้สึก สอง กึ๊ดแบบสร้างก๋ำลังใจ๋ เช่น ปลุกปลอบใจ๋ตนเองทุกครั้งตี้เกิดความท้อแท้ผิดหวัง บอกตนเองเสมอว่า เฮาต้องทำได้อย่างแน่นอน เฮาต้องทำได้แน่นอนที่สุด บ่มีกำว่าทำบ่ได้ ท่องไว้ในใจ๋ว่าบ่มี บ่เป๋น บ่เหนื่อยเนาะ บ่ตุ๊กข์ บ่ท้อ บ่หนี บ่มีปัญหา นี่นะ กึ๊ดแบบสร้างก๋ำลังใจ๋ ปลุกปลอบใจ๋ตั๋วเองทุกครั้งตี้เกิดความท้อแท้ผิดหวัง บอกตั๋วเองเสมอว่า เฮาต้องทำได้อย่างแน่นอน เฮาต้องทำได้แน่นอนที่สุด บ่มีกำว่าทำไม่ได้ ท่องไว้ในใจ๋ว่าบ่มี บ่เป๋น บ่เหนื่อย บ่ตุ๊กข์ บ่ท้อ บ่หนี บ่มีปัญหานะ สาม กึ๊ดแบบมีเป้าหมายในชีวิตตี้แน่นอน มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว หากยังบ่ประสบความสำเร็จ ก็จะบ่เลิก บ่ลด บ่ละความเพียรพยายาม จงต่อสู้ไปจ๋นกว่าจะประสบความสำเร็จ แม้จะเป๋นวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ๋ก็ต๋าม วิธีตี้สี่ ก็คือ กึ๊ดใหญ่บ่กึ๊ดเล็กนะ ผ่อปัญหาออกแก้ปัญหาเป๋น กึ๊ดปัญหาใหญ่ ใจ๊ปัญหาเป๋น ฮู้หันต๋ามความถูกต้อง มุ่งปรองดอง ฮักษาน้ำใจ๋ สร้างมิตรภาพ อย่าลืมว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาว ต้องคิดดี ทำดี อู้ดี ทุกที่ทุกเวลานะ ดังนั้น ถ้าท้อแท้หมดหวังในชีวิต จงพยายามคิดใจให้ต่อสู้ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ อย่าท้อแท้ ตราบใดตี้เฮายังบ่ได้พยายาม อย่าสิ้นหวัง ตราบใดตี้เฮายังมีก๋ำลังใจ๋ อย่าแพ้ชีวิต ตราบใดตี้ใจ๋ของเฮายังมีหวัง จุ่งอย่าทำลายความหวังเพียงเพราะก๋านดูหมิ่นตนเองว่า โอ้ ทำบ่ได้ เฮาตึงเยียะบ่ได้ เฮาตึงทำบ่ได้ อันนี้ถือว่าญาติโยมสาธุชนต้องทำได้ และก็ต้อง คนเฮาทุกวันนี้ดูเหมือนจะใจ๊เวลาส่วนใหญ่ของชีวิต เพื่อไขว่คว้าหาลาภหายศ หาเงินหาทองหื้อได้นักตี้สุดเท่าตี้จะทำได้ หลายคนอาจจะกึ๊ดว่าเงินทองลาภยศทำหื้อชีวิตอยู่ดีมีสุขนะ จึงทำลายเวลาของชีวิตหื้อหมดหื้อเสี้ยงไปตึงวันตึงวัน อย่างไร้เป้าหมาย และยังตั้งความหวังสูงส่งมากมายบ่ฮู้จบ ความผิดหวังก็จะประดังเข้ามา บ่ฮู้จักจบจักเสี้ยง แล้วความท้อแท้เบื่อหน่ายกับชีวิตและงานก็จะครอบครองชีวิต ก๋ำลังใจ๋ก็ลดลง ก๋ำลังใจ๋จึงเป๋นสิ่งจ๋ำเป๋นต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องเสริมหื้อมีอยู่เสมอ อย่าหื้อลดลง เพราะอาจจะทำหื้อชีวิตเสียหาย เพราะความท้อแท้ได้ ดังนั้นอย่ามองข้ามก๋ำลังใจ๋เด็ดขาด ควรหาตางเพิ่มก๋ำลังใจ๋กลับมาดั้งเดิมของเฮาต้านตังหลายเป๋นลำดับไป เฮาเปิ้นตังหลายเป๋นชาวพุทธ ต้องใจ๊สมองปรองดองปวงประชา สถาบันก็ต้องฮักษา พระพุทธศาสนาก็บำรุง ญาติโยมสาธุชนตี้อยู่ตางบ้าน ฟังรายก๋านเสียงธรรมก่อนหลับต๋า เป๋นจาใดพ่องก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาทักทายได้เน่อ ว่าเป๋นจาใดพ่องฟังแต่ละวัน บางวันมีเวลาบ่ได้เปิดสายหน้าไมค์ ถ้าเปิดสายหน้าไมค์แล้ว ลองโทรศัพท์ทักทาย ปี้หนานสารภีก็อยู่อื่นๆ เนาะ โยมแม่ อุ๊ยนั้นอุ๊ยนี้ก็โทรเข้ามาได้เน่อ 0615476539 5 นาที 3 นาที 5 นาที ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นได้ นึ่งเสียง นึ่งสาย นึ่งก๋ำลังใจ๋ ตี้ทุกคนฟังอยู่ ฟังแล้วเป๋นจาใดพ่องแต่ละคืน แต่ละคืน บางทีบางครั้งก็เวลามันมีน้อยเนาะ ก็บ่ได้เปิดสายหน้าไมค์ อู้ธรรมะรวดเดียวจบนะ ญาติโยมก็มีโอกาสก็ฟังกั๋นไป ฟังไปเรื่อยๆ โยมแม่บ้านบวกก๊าง เรื่องก๋านถวายเตียนพรรษา ตี้ผ่านมาก็ถือว่าเฮามีบุญกั๋นเน่อ เฮาได้ทำกั๋นเมื่อวันตี้ 11 ทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่จุดประสงค์และเป้าหมายดังตี้เฮาวาด เฮาหวังไว้ แล้วก็หลายคนนี่เปิ้นก็บ่ได้ไปตวยเนาะ เปิ้นบ่ได้ไปก็เลยหมดโอกาสนั่นน่ะ หมดโอกาส มันโลกเข้ามาประดังประเดกั๋นเข้ามา เป๋นก๋ำลังใจ๋เน่อ เจริญปอน แม่เลี้ยงกาแฟ
สาธุเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า
วันนี้ไปเอาบุญเป๊กตู้เนาะ
เจ้า ไปวัดดอยสุเทพมาเจ้าวันนี้
เนี่ยหมอลูกบ่าวคนเก้าเป๊กอะ
โอ้ย ไปสวยเหมือนกั๋นเจ้า ไปตั้งสามคนละตั้งลูกตั้งแฟนเจ้า
เอาพระเอกไปเป๊กเขสวาสา
ชวนไปบวชที่เป้ายังบอกไปเลยนี่ มันจะไปบวชสัก7 วันนึงยังหนูเดี๋ยวว่าจะไปวัดดอยสุเทพหรือว่าไป ที่เป้าอ่ะเจ้า
เอาใกล้ดีกว่ากะ
ดอยสุเทพก็ขับรถไปคนเดียวมันจะได้เจ้าวันนี้ก็เหมารถเป็นไปเจ้า
อัน บวชพราหมณ์นี่กะ
ขับไปคนเดียวจะได้กว่า
ช่วงนี้มันก็ ฮักสมาทานบ้านสมาทานวัดไว้รักษาบ้านก็ได้หรอก
ก็ถึงวันนี้ก็ทำที่บ้านอยู่อะเจ้า แต่มันมาเต็มร้อยเจ้า
ใครให้มันเต็มร้อยได้หรอ
เจ้าถ้ามันเต็มร้อยไปตีวัดคุณนึงเพราะว่ามันบ่ต้องไปห่วงอย่างสักอย่างบ่ต้องหูต้องห่างอย่างสักอย่าง
เจ้า
เดี๋ยวเจ้าอาจารย์รวมทั้งกระดิ่งตัวเจ้า
ได้กันได้กัน
เจ้า
ไป
เดี๋ยวถ้าอย่างไรเดี๋ยวจะส่งไปในไลน์ก็ได้นะต่อ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวก็จะรวมตัวนะเจ้าจะตั้งต้นให้สักต้นนะเจ้า
เจ้าได้เลยนะ
ไปเอาซองมากันเนาะเพราะว่าตั้งอย่างเดียวก็ได้เดียวมันอยู่ไกลจังหวัดก็ได้มีพระพุทธศาสนาอยู่ผ่านไปผ่านมาเจ้า
เจ้าเจ้า
เจ้าสาธุเจ้า
โมทนาเจ้า ล้านนากาแฟพนาพรพุ่นนาสารปกครองเชียงใหม่ พี่น้องลำปางเนาะแม่อาตมาภาพก็เป็นคนลำปางเนาะ ก็ถือว่า หูจักกันกัลยาณมิตรเมืองลำปาง อนันตยศ ละปูนมหันตยศลำปางอนันตยศลูกเจ้าแม่ไปเป็นเจ้าเมืองเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือกำลังใจกัน เจริญพรพี่นันสารปี
ครับขอกราบแทบใต้ไหว้สาบารมีธรรมท่านเจ้าครับใกล้จะเข้าพรรษาแล้วท่านพระคุณเจ้าตามสถานการณ์มันนะครับเนาะ
นั่นเนาะ
แล้วก็ปรับตัวไปตามกาลเวลาของมันนะครับ แต่คงไปฟังน้ำฟังธรรมได้อยู่ครับที่วัดเพราะอย่างนั้นมันก็ถึงมาถึง50ครับเดียวอะสัก20 กว่าคนนะครับ
เดี๋ยวมันก็เป็นญาติมันถึงเหมือนกันกุฏิได้
ครับมันบ่ค่อยนักเหมือนเช่นป้าอุ้ยแม่อุ้ยแล้วครับฟังธรรมก็สาวไปนั่นนะครับนอนวัดบางที่ยังบ่ค่อยมีนะครับท่านเจ้า
นั่นเนาะ
ไปได้อยู่ครับมันแบบเช่นอดๆเหมือนมีงานท่านพระคุณเจ้าอย่างน้อยก็มันก็ติ้งนั่งกุจอกกุแจงเสาวิหารยังจะรู้นักเหลือคนกันท่านเจ้าเอ๋ย
นั่นเนาะ
มันเป็นอย่างนะครับเอาถ้าเอาไปหัวละไว้ละไปก็โอ้ละวัดละวาแบบมันจะมองไว้นะท่านเจ้าเนาะ
น่ากะ
ครับก็ไปตามสถานการณ์แล้วนะครับ
เป็นกำลังใจกันเนอะเจ้า
ครับถวายกำลังใจท่านเจ้าเลยนะครับ
โมทนา เจ้า แม่ยอดดอยสะเก็ด เจริญพร
ไหว้สาเจ้าท่านมหา
ทางดอยสะเก็ด สงบเรียบร้อยเนี่ย
เจ้าดอยสะเก็ด การสงบเรียบร้อยดีเจ้า อันอะไรอย่างก็ บะม่วงแผ่นกับกล้วยฉาบนะถ้ามีที่ลงเอามาลงดอยสะเก็ดให้เด้อ
ได้กะ
เอาคือคนผู้สูงอายุตำรวจสะเก็ดเลยเด้อ
เอาป้าไปขายสวนกะฮะ
แม่ครูบอกว่าอย่า
นั่นกะ
แม่ครูบอกว่าปีนี้จะเคิ่นได้หรอ
เอาก่อนแจกไปตึงวันก็บ่ปอเคิ่นนะแม่ ก็แจกไปเรื่อยๆ เนาะ
แจกหื้อเปิ้นมาทำบุญเนาะ
นั่นกะ
เจ้า
เจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋มากั๋นเน่อ
เจ้า ถวายก๋ำลังใจ๋หื้อท่านมหานะเจ้า
เจริญพร เจริญพรนะ เจ้า เอาละ ดีใจ๋ได้หลายสายเนาะ เปิดสายอู้กั๋นทักทายกั๋นไปเนาะ โยมนากาแฟนะ โยมแม่ยอด โยมปี้หนานสารภีเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเหมือนกั๋นทุกคน อย่างน้อยๆ ก็ได้อู้ได้เอ่ย ได้ทักได้ทายกั๋น อยู่สุขสบายกา คนนั้นเป๋นจาใดพ่อง ก็ขอหื้อปราศจากโรคาพยาธิ ฮิปันมาหาปันได้ เงินเต๋มไต้ เงินก็ได้ ไส้ก็เต๋ม ว่าอั้นเต๊อะเนาะ หื้ออยู่สุขสบายกั๋นทุกคนทุกท่าน ค่ำคืนวันนี้รายก๋านเสียงธรรมก่อนหลับต๋าก็มาเถิงช่วงสุดท้าย ขอต้านตังหลายปราศจากทุกข์โศกโรคภัย อุปัทวะกังวลอันตราย ท่องคาถาพุทธมงคลก่อนจะหลับจะนอนว่า ก่อนท่านนอนภาวนาสาธุพระ ว่านะมะพะทะก่อนสามหน เป๋นหัวใจ๋นะโมเตโชชัย ป้องกันภัยยามหลับไม่อับจน เมื่อล้างหน้าอย่าล้างเปล่าเอาสิริ เสกพุทธสังมิก่อนสามหน ตำราว่าเป๋นมหาชัยมงคล ทิพมนต์คุ้มกันอันตราย จะจากเรือนครันใครไกลที่อยู่ ถึงประตูยืนหยุดจุดที่หมาย ภาวนาสุขโตโพธิยาย แล้วผันผายได้พิพัฒน์สวัสดี อีกจะพะกะสะปะทะมัง เป๋นมนต์ขลังเป่าปัดกำจัดผี ทั้งปีศาจภูตพายร้ายการี เสกเจ็ดทีขับไล่ไม่แผ้วพาน พุทธสังมังคลังโลเก อย่าเฉไฉนี้คาถามหาศาล เป๋นมงคลคุ้มกันอันธพาล ถึงรุกรานได้ดีหนีกระจาย เสกทุกคราสวมสร้อยห้อยพระเครื่อง เดชกระเดื่องเรียกมงคลสามสาย ช่วยป้องปัดภยันอันตราย ทั้งหญิงชายเมตตาปราณีเอ่ย พุทโธบังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท วัดจ๊างก๊ำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน เบอร์โทรศัพท์ 061 547 6539 061 547 6539 สมสมัยได้เวลา ขอนำรายก๋านจากท่านไปก่อน สะทาโสตถี ภะวันตุโว อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอเจริญปอน